อ่ะทีนี้มาถึงไฮไลท์ของเราวันนี้ครับ เราจะเชื่อมปัญหา logic เข้ากับปัญหาบนกราฟ คือเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะพบการลดรูปจากปัญหา ทรี แซท ไปปัญหาต่างๆเนี่ยเพียบไปหมดเลย เพราะว่า ทรี แซท มันเหมือนเป็นแบบโคตรพ่อของโคตรพ่อของปัญหาที่เราจะใช้ในการแสดง reduction ต่างๆนะฮะแล้วเราก็จะมาดูกันนะครับ เราพิสูจน์ว่า ทรี แซท ลดรูปไปหา IndepedentSet ได้นะครับโอเคลดรูปไปหา IndepedentSet ได้อ่ะเราจะทำยังไงเนาะอ่ะให้ให้ให้หายใจนิดนึงให้พักหายใจนิดนึงแจกแบบฝึกหัดก่อนอ่ะอ่ะมาเราเรียนเราเรียนแบบลงติวกวดวิชาครับมาดูข้อสอบกันครับ ข้อสอบมันจะหน้าตาแบบนี้ ข้อสอบมันก็จะประมาณว่ามีปัญหามาให้ บางทีปัญหามันก็จะมีเรื่องเล่าให้เป็นเรื่องราว แต่ว่าอย่าไปอ่านเอาเรื่องราวมาก เรื่องราวบางทีมันก็แบบ มีให้คุณเพลินๆแต่ว่าโดยมากไร้สาระนะครับเราก็จะมีตัวปัญหาที่นิยามแบบเป็นคณิตศาสตร์มานะฮะแล้วก็ให้พิสูจน์ว่าปัญหานี้เป็นปัญหา เอ็น พี complete ประมาณนี้เนาะเราก็จะบอกบางทีจะมีหินว่าลดรูปจากปัญหานู้นลดรูปจากปัญหานี้นะฮะไอ้ลดรูปจากปัญหานู้นปัญหานี้เนี่ยคือคือสิ่งที่เราเรียนอยู่นะฮะแต่ว่าจะแสดงว่าเป็นปัญหา เอ็น พี complete ได้เนี่ยมันยังต้องมีมันยังต้องมี ingredient อีกข้อหนึ่งซึ่งโดยมากถ้ามองในแง่เวลาทำทำการบ้านหรือทำข้อสอบอะ ingredient ข้อแรกที่จะทำที่ต้องใช้อะมันก็ไม่ต้องมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแต่ว่าเป็น concept ที่คุณต้องเข้าใจ แต่ว่าตอนทำข้อสอบก็คือเขียนสามบรรทัดจบ เขียนเหมือนกันแทบทุกข้อ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องสนใจมาก แต่ว่าให้สนใจในแง่ของของ reduction ก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเจอโจทย์เนี้ยมันก็จะต้องทำ reduction จากปัญหาสักอันหนึ่งหรือดูข้อสองนะฮะ set cover แบบจำกัด ปัญหา set cover คืออะไรเดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้นะฮะ ในข้อนี้จะพิจารณากรณีพิเศษปัญหา set cover blah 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 ที่เรียกว่า true set cover blah blah ปัญหานี้รับนู่นรับนี่รับนี่รับนั่น แล้วก็พิสูจน์ว่าปัญหาเป็น incomplete แล้วก็วงเล็บ hint vertex cover โดยมากคือให้ลดรูปจากปัญหา vertex cover ไปปัญหานี้อย่างเงี้ยก็คือเราจะต้องเอาปัญหาที่เรารู้แล้วว่าเป็นปัญหายากลดรูปไปปัญหาเราที่เราสนใจจำได้ไหมฮะเราอยากจะบอกว่าปัญหานี้ยาก ไม่ใช่ลดรูปปัญหาที่เราต้องการจะบอกไปหาปัญหาที่ยาก ถ้าเราทำอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดที่อะไรเลย โอเคไหมฮะมันไม่ได้บอกบอกว่าปัญหาคุณยาก มันบอกแค่ว่าปัญหายากแก้ปัญหาคุณได้แล้วไงใช่ป่ะแต่การที่บอกว่าปัญหาคุณมันยากเราก็ปัญหาที่ยากลดรูปมาหาปัญหาคุณ คุณจะว่าอ๋อมันยากดิโอเค เพราะว่าคุณเอาเอาปัญหาคุณไปแก้ปัญหาที่ยากได้โอเคไหมฮะเดี๋ยวแบบหัดตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูนะฮะเรามาเรียนตรงนี้กันนิดนึงก่อนครับ โอเค ที่เราจะพิสูจน์ตรงนี้เนี่ย ที่เราจะพิสูจน์ตรงนี้นะฮะ ถ้าคุณดูทิศทางของ reduction อ่ะพอนี้ถ้าคุณดูทิศทาง reduction เนี่ย เราต้องการจะบอกว่าปัญหาไหนยาก เราจะลดรูป three sat ไปหา IndepedentSet เราจะบอกว่าใครยาก IndepedentSet วิธีง่ายที่จะไม่งงนะครับ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเขียนเครื่องหมายไม่ผิด ไอตัวมากกว่าเท่ากับอ่ะ มันก็จะไปหาตัวยากกว่าแต่นี้คือน้อยกว่าเท่ากับ p น้อยกว่าเท่ากับ p นี่คือแบบ ไม่ยากไปกว่าข้างนั้นใช่ป่ะก็คือง่ายกว่า คือจริงๆมันไม่ง่ายกว่ามันง่ายเท่ากัน ถ้าผมจะพูดพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์อ่ะก็คือมันไม่ง่ายกว่า แต่ถ้าคุณจะเข้าใจแบบ ไม่ต้องเป๊ะมากคืออ๋อรู้เรื่องไปหาได้แปลว่ามันมันมันง่ายกว่า แต่จริงมันไม่ง่ายกว่ามันง่ายกว่าเท่ากับ โอเคไหมฮะเนาะเพราะฉะนั้นจะพิสูจน์แบบนี้เราจะบอกว่า IndepedentSet อ่ะมันยาก เพราะเราจะลดรูป three sat ไปหามันได้ โอเคไหมฮะทำไม three sat มันเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ของทุกคนเพราะเดี๋ยวเราจะมี step มันจะมี lemma มันจะมี statement มี theorem อันหนึ่งเขาเรียกว่า Cook-Levin theorem ที่บอกว่าปัญหาทุกอย่างที่ตรวจคำตอบได้ลดรูปไปหา three sat ได้ประมาณนี้ ซึ่งเราไม่ได้เรายังไม่ได้นิยามในเรื่องพวกนั้นนะ แต่ว่าขอให้รู้ก่อนว่า set three sat เนี่ยเป็นตัวยาก แล้วก็จริงๆเดี๋ยวทุกก้อนที่เราพูดเนี่ยเป็นตัวยากหมด ถ้าเราลดรูปตัวยากพวกนี้ไปหาปัญหาที่เราสนใจได้ เราก็จะได้ว่าเออปัญหาที่เราสนใจเนี่ยมันก็ยากไปด้วย โอเคไหมฮะ อ่าโอเคเพราะฉะนั้นเราลองมาเราลองมาดู concept พื้นฐานของว่าเราจะเราจะลดรูปยังไงเนาะ อันนี้จะไม่ต่างจากตอนที่เราเรียน discrete มากนะ แต่ว่าปัญหาเราจะค่อนข้างจับต้องได้มากกว่าแบบโปรแกรม run ใน polynomial run ออกไหมมีคือตอนนั้นมันดูเป็นแบบ Turing machine เลยมันจะดูแบบจับต้องยาก แต่ว่า three sat มันเหมือนจะจับต้องง่ายนิดหนึ่งก็คือคุณมี Boolean expression ใช่ไหมมีมีนิพจน์ทางตรรกะมา แล้วคุณอยากรู้ว่าเออทำให้เป็นเป็นจริงได้หรือเปล่าใช่ป่ะโอเคไหมฮะทีนี้การทำให้นิพจน์เชิงตรรกตรรกะมันเป็นจริงมันต้องเป็นไง ถ้าคุณมี clause เดียวทำให้เป็นจริงง่ายไหมง่ายจัดคุณก็เลือกตัวแปรมาตัวหนึ่งทำให้มันเป็นจริงใช่ไหมถ้ามี n clause อยากให้มันเป็นจริง เราทำไง มันก็เหมือนว่าแต่ละแต่ละ clause อ่ะคุณก็ต้องเลือกเลือกว่าจะให้ตัวแปรตัวไหนจริงใช่ไหมแต่ความยากมันเกิดว่าแบบเออถ้า clause แรกฉันเลือกให้ x หนึ่งเป็นจริง clause ถัดไปดันมี not x หนึ่งคุณก็ทำให้มันคุณก็เลือกมันเป็นจริงพร้อมกันไม่ได้ เพราะว่ามันชนกันนึกออกปะเพราะฉะนั้นไอเดียของการทำ reduction เนี่ย คุณก็ต้องตีความถ้ามองในเชิงในเชิงแผนการเนาะเราก็ต้องพยายามตีความปัญหา three sat ให้ออกมาเป็นปัญหา independent set ให้ได้เนาะคำถามคือเราจะอธิบายปัญหา three sat ให้เป็นปัญหา independent set ได้ยังไงนะครับ ประมาณนี้อ่ะลองมาดูกัน ทีนี้ three sat เนี่ยคือคือการอธิบายนี้ออกมาได้เนี่ย แปลว่าอะไร คือ three sat มันมีมันมีตัวแปรใช่ป่ะ ตัวแปรเป็น true กับ false ใช่ป่ะ แต่ใน IndepedentSet มีกราฟ แล้วมันจะ true กับ false ยังไงนึกออกป่ะ เราจะใช้ความเป็น true กับ false ลงไปในปัญหานี้ได้ยังไงเนาะ อ่ะทำไงดี ชักยากเนาะ อ่ะ มาดูแผนก่อน คือ three sat เอามาดูตัวอย่างนี่เนื้อ three sat วงเล็บ x หนึ่ง or not x สอง or x สาม and not x หนึ่ง or คุณคุณอาจจะดูแล้วแบบเอ้ยอันนี้มัน easy นี่ใช้ตาก็แก้ได้แล้ว แต่จริงๆปัญหาจริงมันจะตัวแปรมันเยอะเยอะจัดกว่านี้เนาะสมมติเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆโอเคเอ่อทำไงดี เดี๋ยวผมจะเราเราจะต้องพยายาม เราบอกแบบนี้เนาะในแต่ละ clause อะเราจะเลือกตัวแปรตัวหนึ่งมาทำให้มันเป็นจริง ใช่ไหมแต่เราจะต้องรับประกันว่าเราไม่เลือกแล้วชน ก็คือสมมติว่าใน clause แรกเราเลือก x หนึ่งใช่ไหมใน clause ที่สองอะเราจะเลือก not x หนึ่งไม่ได้ โอเคไหมฮะเราเราจะนึกประมาณนี้เนาะทีนี้ IndepedentSet อะมันมีเครื่องมืออะไรที่เราป้องกันไม่ให้เราเลือกชนไหม IndepedentSet มันเป็นไง เราอยากเลือก vertex ที่ไม่มี edge ถึงกันใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถรับประกันได้ว่าแบบ ป้องกันการชนได้ มันก็อาจจะดูโอเคเนี่ยทีนี้เรามาดูคอนเซ็ปต์ของการเลือกก่อน การเลือกก็คือเราอยากจะให้ตัวไหนในนี้เป็นจริงใช่ไหมตัวไหนในนี้เป็นจริง เราก็เหมือนเราจะเลือกตัวนั้นอะไปใส่ใน IndepedentSet เพราะฉะนั้นผมจะสร้าง vertex แบบนี้นะครับ แผนเราก็จะมี x หนึ่ง not x สอง x สาม หนึ่ง clause จะกลายมาเป็น vertex สามอัน ตามตัวแปรและนิเศษของตัวแปรในนั้นเลย ตัวแปรนิเศษโดยมากจะเรียก literal แต่ว่าผมจะพยายามไม่ใช้คำนั้น ก็คือตามตามตัวแปรที่อยู่นี้เลยนะฮะ เสร็จแล้วในก้อนเนี้ยเราเลือกตัวเดียวก็พอใช่ไหมเลือกตัวเดียวก็พอทำยังไงให้บังคับให้เราเลือกตัวเดียว ผมก็เติม edge เข้าไป คือสามตัวนี้เอาตัวเดียวที่จะให้เป็นจริงก็พอ ก็เติม edge เข้าไปแบบนี้ เราจะเลือกหนึ่งตัว เวลาเอามาใส่ในเซตคือเลือกได้หนึ่งตัวใช่ปะทีนี้ผมก็ทำอย่างนี้กับกับทุกๆ clause เลย อันนี้ก็จะเป็น not x หนึ่ง not x สอง x สี่ตัวอย่างเรามีแค่สามพอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหน้ามืดอ่ะ สมมุติเรายังไม่ทำอะไรต่อ กราฟเนี่ย ถ้าถ้าเริ่มต้นนะฮะ phi phi เราเนี่ย สมมติว่ามี n ตัวแปร แล้วก็มี m clause กราฟที่เราสร้างเราสร้างกราฟ G ขึ้นมานะกราฟ G เนี่ยจะมีกี่ตัวจะมีกี่ node จะมีกี่ vertex แต่ละ cross กลายเป็นสาม vertex ใช่ป่ะก็จะมี สาม เอ็ม สาม M vertex ใช่ป่ะเสร็จแล้วกราฟเนี่ยมี IndepedentSet ใหญ่ที่สุดได้เท่าไหร่ ยังไม่เติม edge เข้าไปนะฮะได้เท่าไหร่ ได้แค่ m ใช่ป่ะเพราะว่าทุกๆสามเหลี่ยมคุณเลือกได้แค่ตัวเดียว มันชนกันหมดใช่ป่ะอ่าโอเค เพราะฉะนั้นกราฟเนี่ย G จะมี IndepedentSet ขนาดไม่เกิน ไม่เกิน m แน่ๆโอเคไหมฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะจะเติม edge เข้าไปเพื่อป้องกันไม่ให้เราเลือกคือหมายถึงว่าการที่เราเขียนแบบเนี้ยมันดูดูขั้นแรกนิดนึงนะฮะคิดตามนิดนึงคิดคิดตามนิดนึงการที่เราเขียนนี้ขั้นแรกอ่ะมันมันเป็นการแปลงปัญหาว่าจาก ทรี เซต อ่ะที่บอกว่าทุกๆ cross ต้องเลือกหนึ่งตัวแปร ให้กลายเป็นปัญหาบนกราฟคือตอนนี้เหมือนว่าในทุกๆก้อนสามเหลี่ยมเราต้องเลือกหนึ่งอันใช่ป่ะแต่ว่าเงื่อนไขจาก ทรี เซต ที่เรามาเขียนในกราฟอ่ะมันยังไม่ครบใน ทรี เซต มันจะมีเงื่อนไขอันคือเราต้องห้ามเลือก x กับ not x ใช่ป่ะใช่ป่ะเราจะใส่ลงมาในนี้ได้ยังไง อย่างเช่นผมเลือก x หนึ่งแล้วผมต้องทำไงครับใช่ป่ะเลือก x หนึ่งต้องห้ามเลือก not x หนึ่งใช่ไหมผมก็เติมเข้าไปแบบนี้โอเคไหมฮะมีตัวไหนที่ผมต้องเติมอีกเลือก x สามแล้วต้องเป็นไงห้ามเลือก not x สามใช่ไหมใช่ป่ะโอเค x สี่ล่ะ x สี่ต้องห้ามเลือก not x สี่ใช่ป่ะ x สอง not x สองไม่มีอะไรเนาะ x สาม not x สาม x สี่จริงๆผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น x สองนะจะได้น่ารักนิดนึงเนาะก็จะมีไอ้ไอ้ไอ้อันนี้เนาะถ้าเลือก not x สองก็ห้ามเลือก x สองตัวนี้ใช่ไหมมันก็จะมีไอ้อันนี้โอเคไหมฮะอันนี้อันนี้อันนี้คือกราฟที่เราสร้างขึ้นมานี่ดูกราฟนิดนึงฮะมันมีคุณสมบัติยังไงเนาะสังเกตว่าถ้าตอนตอนนี้เนี่ยกราฟนี้สร้างได้ใน polynomial time ไหมคือรับรับ C N O formula มาแล้วสร้างกราฟได้ใน polynomial time ไหมคุณเอา formula มาอ่านใช่ไหมดูมันมีตัวแปรกี่ตัวเอาตัวแปรหนึ่งตัวกลายเป็น vertex ปุ๊บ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 แล้วก็เชื่อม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 เข้าไปนะก็ไม่นานก็น่าจะสร้างสร้างเสร็จนะอันกอร์ก็อาจจะ run ในเวลา m square หรืออะไรก็ว่าไปนะมันก็สามารถสร้างได้ใน polynomial time คำถามคือว่า reduction มัน work หรือเปล่าคำว่า reduction มัน work หรือเปล่าเนี่ยมันคืออะไรจำได้ไหม มันคืออะไร มันคือ ถ้า มีสองเคสใช่ไหมฮะ ถ้าถ้าจำได้ อันนึงคือ yes อีกอันคือ no เนอะ yes คือต้องการบอกว่าถ้า มี assignment ที่ทำให้ ให้ฟรีจริง เป็นยังไง อีกอันก็คือถ้าไม่มี assignment ที่ทำให้ ฟรีจริง นะ นี่คือถ้า ถ้า ทรี แซท ตอบ yes independent set ก็ต้องตอบ yes ด้วย งั้นนี่คือแปลว่าอะไรครับ เราต้องบอกว่าอะไร ถ้ามี assignment ที่ทำให้ฟรีจริง แปลว่า G จะมี independent set ขนาดอะไรสักอย่าง ขนาดอะไร ค่อยว่าไปเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ G จะไม่มี independent set ขนาดอะไรสักอย่าง ทีนี้ขนาดอะไร มาดูรูปนี้ คิดตามนิดนึงนะฮะ ไม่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 ยากนะฮะ ง่ายกว่าตอนเรียน discrete เยอะ ก็คือว่า ถ้ามี assignment ที่ทำให้เป็นจริงได้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าในแต่ละสามเหลี่ยม คุณเลือกได้หนึ่ง vertex ใช่ป่ะ แล้ว มันไม่ขัดแย้งกันเลย แปลว่าทุกสามเหลี่ยมอะสามเหลี่ยมแรกก็เลือกได้หนึ่ง vertex สามเหลี่ยมสองก็เลือกได้อีกหนึ่ง vertex สามเหลี่ยมสามก็เลือกได้หนึ่ง vertex เพราะว่า clause มันเป็นจริง ถ้า clause เป็นจริงในแต่ละในแต่ละในเอ่อนิพจน์มันเป็นจริง การที่นิพจน์เป็นจริงเนี่ยก็คือในแต่ละ clause มันมีเทอมหนึ่งที่เป็นจริงใช่ไหมคุณก็เลือกอาจจะจริงสองเทอมสามเทอมก็ได้เลือกอันเดียวพอ เพราะคุณเลือกได้แค่เทอมเดียวด้วยเพราะว่า คุณเลือกได้อันเดียวแล้วมันกลายเป็นสามเหลี่ยมไปแล้วใช่ไหมแต่สังเกตว่าคุณจะไม่เลือกเทอมที่เป็นจริงแล้วมันชนกัน เพราะถ้าใน clause เป็นจริงเพราะ x สองเป็นจริง คุณจะไม่มี clause ไหนเป็นจริงที่ x สองเป็นเท็จ เพราะมัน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 เป็นไปไม่ได้เพราะเพราะมันมี assignment assignment มัน assign สองค่ากันไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า ถ้ามี assignment ที่ทำให้ฟรีจริง G, G จะมี independent ขนาดที่เท่าไหร่เท่ากับ M ใช่ไหมก็คือทุก clause คุณทำให้เป็นจริงได้หมด ไม่มีใครขัดแย้งกันเลย แต่ถ้าไม่มี assignment เราจะบอกว่า G อ่ะไม่มี independent set ขนาด ขนาด M เหมือนกัน ทีนี้วิธีการพิสูจน์ตรงเนี้ย เราก็จะเราพิสูจน์แบบนี้ไม่ค่อยได้ เราจะพิสูจน์โดยการเราจะแสดงว่าถ้า G มี independent set ขนาด M แล้ว phi มี assignment ที่ทำให้เป็นจริง อะไรประมาณนี้ อันนี้คือท่าที่เราจะพิสูจน์เนาะ ซึ่ง สองอย่างเนี้ย ผมจะขอละไว้ก่อน ผมจะขอละไว้ก่อนนะครับเรื่องพิสูจน์เนี่ยเดี๋ยวจะมี เอกสารมีคลิปให้แต่ว่าไอเดียคืออย่างที่ผมบอกเลยคือว่า ถ้ามี assignment ที่ทำให้นี่เป็นจริงใช่ไหมจะมี independent ขนาด m เราก็เลือกให้ดูเลยบอกว่าถ้ามี assignment ที่ทำให้เป็นจริงแปลว่าใน clause แรกต้องมีอย่างน้อยเทอมหนึ่งเป็นจริง คุณก็จะเลือก vertex นั้นในสามเหลี่ยม แปลว่าทุกๆสามเหลี่ยมคุณเลือกได้หนึ่ง vertex เสร็จแล้ว vertex ทั้งหมดที่คุณเลือกเนี่ย มันจะไม่มี edge เชื่อมกันเลย เพราะว่ามันมาจาก assignment ที่มันเป็นจริงของแต่ละ clause ประมาณนี้ อันนี้คือ argument ของบรรทัด yes ในทางกลับกัน ถ้า G มี independent ขนาด m แปลว่าทุกๆสามเหลี่ยม คุณต้องเลือกหนึ่ง vertex ใช่ไหมการที่คุณเลือกหนึ่ง vertex เนี่ย vertex ที่คุณเลือกเนี่ยมันจะไม่ conflict กันเลย เพราะว่าถ้ามัน conflict คุณมีเส้นถึงกัน แล้วมันเป็น independent set แปลว่าไม่ไม่มีเส้นที่มัน conflict การที่ไม่มีเส้นที่มัน conflict แปลว่าคุณไปจัดการ assignment ให้ตัวแปรมันเป็นจริงตาม vertex ที่คุณเลือกได้พอดีไป เพราะนั้นปุ๊บทุกๆ clause ก็จะเป็นจริงหมดนะเพราะนั้นก็ไปกลับได้ ก็ reduction ก็ถูกต้อง โอเคนะฮะ แต่ไอ้รูปนี้เป็นรูปมหัศจรรย์มากเลย ตอนผมเรียนครั้งแรกอะเรื่องเนี้ยแล้วผมก็มาอ่านแบบ ผมก็เหวอเหมือนกัน คุณอาจจะดูแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นใช่ป่ะแต่ว่า วิธีการสร้างของแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำ gadget รู้จัก gadget ไหมรู้จัก Inspector Gadget ป่ะ เกิดไม่ทัน gadget คือแบบ คุณมี gadget ป่ะ มือถือก็เป็น gadget เดี๋ยวนี้คือ gadget คือของกระจุกกระจิกที่ทำอะไรพิสดารได้ ประมาณนี้ไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้สามเหลี่ยมเนี่ย คือจาก cross ไปเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนี่คือคือคือ gadget แบบหนึ่งเออเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอื่นมันมี gadget แบบว่าบอมากกว่านี้ เช่น คุณจะแปลงปัญหา tree set ให้เป็นปัญหา tree coloring อะไรเงี้ย ระบายสีกราฟหนึ่งหนึ่งตัวแปรมันจะมี gadget หน้าตาประหลาดๆอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวถ้าสนใจก็เข้าไปดูเพิ่มเติม วันนี้เราไม่เวลาลง detail ตรงนี้มากนะฮะโอเค เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งในตัวอย่างที่เราให้ดูนะฮะจริงๆเราสามารถแปลง tree set ไปเป็นเอ่อ vertex cover ก็ได้นะฮะตรงๆเลยก็ได้แต่ว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องแสดงแล้ว เพราะว่าพอเรา tree set ไปเป็น independent set ได้ independent set ก็ไป vertex cover ก็ไม่ไม่ยากอะไรนะครับ ประมาณนี้